อยู่ พระสงฆ์ ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย เหลืออยู่ <coughs> นิดหน่อย วันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการฟังธรรมโดยทางการอยู่แต่ก็ เป็นการสัมโมทิยคถาเล็กน้อย ให้ญาติโยมได้ฟังสิ่งที่เป็นเหตุผลอะไรบางอย่าง ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ธรรมชาติส่วนหนึ่งสะท้อนให้เราได้ เตรียมตัวสะท้อนให้เรามีความรู้สึกว่าสำนึก ธรรมชาติในที่นี้ก็หมายถึงปัญหาทาง สุขภาพจิตสุขภาพกายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันสะท้อน ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เกิดความ ครั่นคร้ามหวั่นไหวสะทกสะท้าน หรือเกิดความลังเล เกี่ยวกับ ปัญหาของการเป็นอยู่ อันนี้พูดภาษาคนเราพูดภาษาธรรมะไม่ใช่ปัญหาอยู่ ถ้าพูดภาษาคนกับภาษาธรรมะบางทีบางครั้งผู้เป็นวิทยากรผู้เป็นพิธีกรอะไรก็แล้วแต่หรือผู้บรรยาย ธรรมกถึกต่างๆที่ผู้แสดงธรรมผู้เผยแผ่ธรรม ถ้าจะพูดอะไรก็ต้องพูดให้ชัดเจนอย่างอาตมาพูดเนี่ยก็ต้องพูดอันนี้พูดแบบ คนธรรมดาอันนี้พูดแบบธรรมะ แล้วก็ต้องแปลความหมายทั้งสองฝั่งสองฝ่ายสองประโยค ให้ฟังเข้าใจถ้าพูดภาษาธรรมะไม่ใช่ปัญหาอยู่ <coughs> ไม่มีปัญหาเลย ถ้าพูดภาษาธรรมะไม่มีปัญหา ถ้าพูดภาษา ชาวบ้านของบ้านของเรือน พูดภาษาของวิบากกรรมสังสารวัฏต่างๆพูดถึงเรื่องกรรมเรื่องเวร มันก็เป็นเรื่องที่เรา จะต้อง ยกมาเพื่อปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงแก้ไขอะไรโยมปรับปรุงแก้ไขจิตใจเรานี่แหละ จิตใจของเรายังมี หวั่นไหวเรื่องอะไร แบบนี้จิตใจของเรามันมีความหวั่นไหว หวั่นไหวเรื่องอะไรหวั่นไหวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่มี คลื่นกระทบมีปัญหากระทบมี ความ วุ่นวายกระทบความ หวั่นเกรงอะไรต่างๆกระทบเข้ามาสู่ชีวิตประจำวัน ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณา ความเป็นจริงมัน ก็คือไม่ต้องไปหวั่นไหว เรื่องที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าโรคหาบางโรคอะไรก็ มันจบไปแล้วล่ะโยม มันจบที่จิตของเราที่จะเข้าใจ ก็ไม่ต้องไปยึด อะไรมันมากแค่ให้รู้ว่ามันเป็นเช่นนี้เองแบบพระพุทธเจ้าว่า มันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนี้เองแล้วก็วางใจให้นิ่งๆ มองเห็นทำใจให้นิ่งได้เพราะว่า ใจของเรามันมองเห็นความเป็นจริง ถ้ามองไม่เห็นความเป็นจริงของธรรมชาติมันก็จะหวั่นไหวอยู่นั่นแหละ หวั่นไหว สะทกสะท้าน สั่นคลอน หวั่นวา เพราะว่าพะวงสารพัด ถ้ายังไป ยึดติดกับภาวะที่เรียกว่าอุณากลัวทำให้จิตใจเนี่ยหวั่นไปหมดเลย ระแวงไปหมดเลย ใจระแวงไปหมด แต่ว่า ให้เราใช้ศีล รักษากายรักษาวาจารักษาใจเราก่อน เหมือนว่าถ้าเราเข้าถึงศีลนะโยมโลกพวกนี้ มันก็เข้าใกล้เราไม่ได้โยม อาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟัง ความรู้สึกอารมณ์ของเราเนี่ยจิตของเราเนี่ยเหมือนจงทำอาการของจิตเหมือนใบบอน หรือใบบัว โยมก็เห็นใบบัวกับใบบอนบอก ถ้าพูดถึงใบบอนใบบัวนี่พูดถึงปุ๊บให้โยมกลับไปมองว่าโยมเคยเห็นไหมโยมคงจะตอบว่าเคยเห็นนะใบบอนใบบัวนี่เคยเห็น ธรรมชาติของใบบอนใบบัวนักปราชญ์เขาเปรียบเหมือนกับศีล เพราะน้ำซึมซับไม่ได้ น้ำ นั้นเปรียบเหมือนกับ อารมณ์ต่างๆที่มากระทบจิต น้ำต่างๆที่ฉาบทาลดลาดลงไปบนใบบอนใบบัว ไม่มีซึมซับเข้าไป ในใบบอนใบบัวเลย จิตของเราจงทำให้เหมือนใบบอนใบบัว ปัญหาต่างๆเหมือนน้ำที่ เปียกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปียกได้ แต่มันซึมซับใบบอนใบบัวไม่ได้ กิเลสตัณหาราคะอุปทานความยึดติดถือมั่น โรคภัยไข้เจ็บ หรือภาวะความรู้สึกทางอารมณ์ทางจิตใจเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารภายในนะโยมอารมณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆภายในเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารภายใน คิดนั่นคิดนี่คิดมากคิดน้อย พระพุทธเจ้าเรียกว่าสังขารภายใน พอความรู้สึก มันวุ่นวายไปหมดเลยความรู้สึกข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยจะผ่องใสแล้ว ความรู้สึกข้างในเนี่ย มันวุ่นวายไปหมดเลยโยมความรู้สึกภายใน ถ้าความรู้สึกภายในมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยจิตก็ไปยึดปั๊บเลยโยมเหมือนกับเราถูกน้ำซึมซับแล้ว ถ้าจิตไม่ยึดติดถือมั่น จิตไม่ไปยึดอาการเหล่านั้น จิตก็อยู่ต่างหาก จิตใจของเราก็อยู่ต่างหากอารมณ์เหล่านั้นก็อยู่ต่างหากเราวางใจให้มันได้แล้วทั้งสองอย่างนี้มันจะแยกจากกัน ทั้งสองอย่างนี้จะไม่คุมจะไม่ซับจะไม่ควบคุมกัน มันจะไม่ไปทับถมกันมันจะแยกตัวต่างคนต่างอยู่ อย่างที่พระพุทธเจ้าว่าไว้ในหลักธรรมแห่งสติปัฏฐานสี่ว่า กายนี้สักแต่ว่ากาย ธรรมนี้สักแต่ว่าธรรม จิตนี้สักแต่ว่าจิต วิญญาณนี้สักแต่ว่าวิญญาณ รูปนี้สักแต่ว่ารูป ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น พอเราวางใจได้ปุ๊บมันก็จะหลุดจากการพันธนาการจากการยึดผูกมัดติดถือมั่นมันจะหลุดจากกันปุ๊บ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเหล่านี้เหมือนกันอยู่ถ้าจิตของเรามันวางใจเป็นจิตของเรามันปล่อยวางเป็นจิตของเรามันให้หลุดพ้นจากอาการการยึดติดถือมั่นสำคัญว่าเนี่ยให้จิตหลุดจากอารมณ์เหล่านั้นได้ โยมให้จิตหลุดจากอาการหรืออารมณ์เหล่านั้นได้ โลกเหล่านั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในสังขารนั้นโยม โลกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของสังขารนั้น สังขารคือโรคโควิดเนี่ย พูดตามภาษาธรรมะคือสังขารภายในโยม โลคาพยาธิ โลคาพยาธิ ก็ตกอยู่ในหลักของไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์นี้พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ใช่เรา ไตรลักษณ์นี้ไม่ใช่เรา ไตรลักษณ์นี้ไม่ใช่สัตว์ ไตรลักษณ์นี้ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา สักแต่ว่าสังขารอันหนึ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง โยม สักแต่ว่าสังขารอันหนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ถ้าเราวางจิตเป็นอย่างนี้เราเข้าใจความเป็นจริงอย่างนี้ มันก็จะหลุดออกจากกัน เมื่อจิตไม่ยึดติดถือมั่นในอาการต่างๆจิตก็เป็นอิสระ เมื่อจิตเป็นอิสระ ความรู้สึกต่างๆก็ไม่มีเข้ามาบีบคั้นจิตใจ เมื่อจิตใจไม่ถูกอารมณ์ต่างๆหรือความอุปทานต่างๆมาบีบคั้นจิตก็อิสระเมื่อจิตอิสระ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมจิตได้แต่ร่างกายสังขารเนี่ยโยม ร่างกายสังขารของเรารูปกายสังขารภายนอก มันจะต้องอาศัยจิตหรือสติเนี่ยมาคุ้มครองรักษาอีกทีหนึ่งอะไรเกิดขึ้นร้อนเย็นอาการผิดปกติแปลกจงมีสติสมาธิเข้ามาควบคุมโยม จิตที่มีสติจิตที่มีสมาธิเข้ามาวิเคราะห์พิจารณามีโยนิโสมนสิการในอาการอย่างนี้เมื่อรู้ตามความเป็นจริงปุ๊บจิตมันวางเมื่อจิตมันวางอาการอุปทานฤทธิ์แรงกำลังของอุปทานไม่มีอ่อนล้าลงไป หรือความรู้สึกมันอ่อนล้าลงไปความรู้สึกที่จะไปยึดติดถือมั่นมันไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยแรง ก็ไม่มีอาการต่างๆมาบีบคั้นให้สังขารร่างกายเนี่ยต้องทรุด เมื่อสังขารร่างกายไม่มีอะไรมาบีบคั้นให้ทรุดมาทับถมให้ทรุดโทรม สังขารร่างกายย่อมแข็งแรงเมื่อสังขารร่างกายแข็งแรงปุ๊บภูมิต้านทานก็จะดี เมื่อภูมิต้านทานดีโยมโรคเครียดโรคขุ่นข้องหมองใจไม่มีเกิดขึ้น เมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้ววางให้ได้วางให้ลงโรคที่เหมือนจะมีอาการความรู้สึกต่างๆเหมือนจะมีเกิดขึ้นเหมือนจะไม่สบายเหมือนกับว่ามันจะคัดตะคองเหมือนกับว่าร้อนหนาวหายหมดเลยโยมเมื่อเราปล่อยวางสังขารหรือความรู้สึกนั้นได้ หายเลยเมื่อหายแล้วสังขารรูปกายสังขารอันนี้ก็เป็นปกติ เมื่อเป็นปกติภูมิต้านทานมันก็แข็งแรงเมื่อภูมิต้านทานแข็งแรงปุ๊บโรคที่เหมือนจะมีมันก็มีกำลังอ่อนแรงลงเมื่อกำลังอ่อนลงกำลังของโรค มันอ่อนแรงลงมันก็ไม่มีกำลังพอไม่มีฤทธิ์พอที่จะมาควบคุมกายเรา อย่างนี้โยม เรื่องโรค ให้จิตให้มีสติสมาธิรู้แบบนี้ทุกอย่างสบายอยู่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆจบการพูดเรื่องธรรมะการดูแลตัวเอง ช่วงยุคโควิด มีด้วยสาระธรรมด้วยประการฉนี้โยม เอวังก็มีด้วยประการฉนี้เจริญพร เข้าใจนะให้ดูแลตัวเองแบบนี้เด้อ
ที่มาสร้างเป็นหลัง ที่มาสร้างเป็นหลัง
นั่นครับ